ชิ้นส่วน V9 อย่างนั้นเหรอชิ้นที่4กับชิ้นที่5ราคาเป็นแสนเลยนะครับผมว่าผมจะลองมาวิ่งตัวนี้แหละรอบเนี้ยชิ้นที่4กับชิ้นที่5 1ชั่วโมงไปเลยครับเดี๋ยวผมลองไปจุดก่อนนะ จากที่ผมไปดูมานะผมว่าชิ้นที่4กับชิ้นที่5น่ะมันราคาดีสุดนะครับอันนี้จุดนี้มันเป็นชิ้นที่4กับชิ้นที่5นะเดี๋ยวผมจะลองมาวิ่งจุดนี้ดูว่ามันจะได้เยอะไหม1ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจับเวลากันเลยดีกว่าครับจับเวลา1ชั่วโมงนะครับ จุดนี้คือ drop ทั้ง2ชิ้นเลยนะจุดเนี้ย มาเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูสักรอบนะครับว่ามันวิ่งยากวิ่งง่ายขนาดไหนนะ เฮ้ยชวนปาร์ตี้เข้าดิ มาครับ ตี้2คนตี้เอากล่อง E เหรอน่าจะนานอยู่นะน่ะ2คนอะ <laughs> คือคนมันไม่ค่อยวิ่งกันแล้วครับช่วงเนี้ย เป็นอย่างเดียวครับรอ patch 40ครับผมไม่รู้จะทำอะไรครับ วิ่งไปเรื่อยฮะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้วิ่งง่ายครับตรงนี้วิ่งง่ายนะ ผมชอบจุดนี้ตรงที่มัน drop ทั้ง4ทั้ง5นะผมชอบตรงนี้แหละหรือว่าจุดอื่นมัน drop คู่ด้วยผมก็ไม่รู้นะ เขาแนะนำให้ผมมาที่4กับอันที่5น่ะก็เลยจะมาลองวิ่งดูนะครับ ช่วงเวลาแห่งความทรมานครับผม1ชั่วโมงครับ <laughs> หลับไหมเนาะ ไม่น่าหลับครับ ชักเริ่มจะชินชากับมันแล้ว <laughs> เฮ้ยตรงนี้ตรงไปครับตรงนี้ โอ้โหรถโล่งมากเลยครับไม่มีใครมาวิ่งกับเราเลยครับปกติตรงนี้นี่คึกคืนมากนะครับตรงเนี้ย คึกคืนสุดๆนะครับ วิโค้งนี้ผมเกลียดมากเลยอ่ะ มันจะเอาเสาให้ได้เลยโค้งเนี่ย เย้ย เอ้ยเกือบชน รอดครับ เฮ้ยแอะ หนีเสามาโดนสะพานลอยครับ สุดยอด มาครับรอบแรกไม่น่าออกครับตามสูตรรอบแรกไม่มาชัวร์ ฮึบนั่นไงพอดีฮะรู้อยู่แล้วมันต้องไม่มาครับต่อเนื่องครับ รอบ2ไม่มาครับรอบ2 3เอ้ยมาเร็วอยู่นะครับมาเร็วกว่าที่คิดครับรอบที่5หรือรอบที่6นี่แหละอย่างนี้ดีเลยครับ6 7เอ้ยเอาเฮ้ยมาอีกแล้วเฮ้ยมันออกดีจังวะทุกคน ไม่แล้วครับ อุ้ยมาเร็วอยู่นะ ฮึบโอ้โหมาอีกแล้วทุกคน เราที่เท่าไหร่หรอวะ ไม่รู้ครับ เอ้ยอันนี้ได้เครื่องเหรอทุกคนได้เครื่องเอาเครื่องไปโยนร้านนะครับเครื่องเก็บไว้นะครับเฮ้ยเตลิด รถแรงเกินครับ เฮ้ย มาทั้งเครื่องทั้งอันเลยครับทั้งเครื่องทั้งชิ้นเลยครับชิ้นส่วนอย่างนี้แจ๋วเลยครับอย่างนี้แจ๋วเลย เย้ย ไม่แล้วครับไม่กันหนึ่งครับผมได้กี่อันแล้ววะเนี่ยได้5อันแล้วว่าทุกคน6อันครับ6อัน มาหูยเบิ้ล2เฮ้ย มันเอาใจกันป่ะครับเนี่ยมันมาเบิ้ล2เนี่ยมันเอาใจผมชัวร์ คุณได้ใช้ดวงวันนี้หมดไปแล้วนะครับ <laughs> คุณได้ใช้ดวงวันนี้หมดไปแล้ว ต่อเนื่องครับ เครื่องครับก็ยังดีอยู่ ปึ๊บโอ้โหดวงยังมีเฮ้ยมันออกดีเหมือนกันนะครับบัฟขับทำงานนะครับเนี่ยออกดีมากครับ มาไหม อ๋อสุดยอดมาอีกหนึ่งครับดวงยังไม่หมดจริงๆครับ มันจะได้เยอะอยู่นะครับคนนี้ ไม่มาครับไม่มา เย้ยตะเลยอีกแล้วโหหลับในไปหน่อยครับ หลับในครับหลับในโทษทีโทษที มาไหมฮึบ ไม่ออกครับผม ไม่มาครับเลยกี่รอบเนี่ย โอ้โหไม่มาต่อเนื่องเลย ดวงหมดจริงๆไม่มาต่อเนื่องครับรอบสุดท้ายมาไหม1 ชั่วโมงแล้ว ไม่มาครับโอ้โหผมต้องแถมอีกสักรอบว่ะ จะได้ปิดฉากสวยๆหน่อยครับ ฮึบโอเคครับปิดได้สวย1 ชั่วโมงพอดีครับเกินมา2 นาทีครับผมวิ่งเบิ้ลมาอีกรอบนึงครับมันไม่ออกอะ มาครับเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าครับว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่ M นะครับอันนี้ผมได้มาทั้งหมด11ชิ้นครับ ชิ้นละ100,000นะผมจะตีไปชิ้นละ110,000นะครับทุกคน จากที่คำนวณเสร็จมาทั้งหมดผมได้1,400,000นะครับผม1,400,000นี่ยังไม่ได้รวมเครื่องที่ต้องเอาไปโยนร้านเลยนะครับ เครื่องโยนร้านอีกประมาณ50,000นะครับประมาณ40,000 50,000เฮ้ยมันได้เยอะกว่า30วิกว่าทุกคน มันได้เยอะกว่า30วิครับ คือถ้าเกิดเรามาวิ่งตอนที่มันมีโบนัสคูณอัญมณีเนี่ยเราก็กดไปคูณอัญมณีอ่ะเราน่าจะได้พวกไพลินกับเพชรเยอะกว่านี้นะครับอันนี้แค่ชิ้นส่วนนะครับมันก็ได้1,400,000แล้วครับทุกคนมันดีตรงที่แบบมันไม่ต้องรอปาร์ตี้ไงมันวิ่งคนเดียวก็ได้ครับมันสะดวกตรงนี้แหละครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ครับวิ่งชิ้นส่วน V9 1 ชั่วโมงครับได้มาทั้งหมด1,400,000ครับเยอะกว่า30วิครับโอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมมีเทคนิคอะไรให้ผมไปทำตรงไหนบอกได้ครับสำหรับวันนี้บายครับ